40 วิเดี๋ยวรอฟังเสียงนับสัญญาณถอยหลังนะครับ แล้วก็ 5 4 3 2 1
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็คณะกรรมการหน่วยงานต่างๆ ทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณจังหวัดนครพนมค่ะ มูลนิธิศรีโคตบูรณ์ค่ะ
ครับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมครับ
ค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมนะครับ แล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมครับ
ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมค่ะ
แล้วก็เทศบาลเมืองนครพนมนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นะครับ ท่านสุภชัยโพสุนะครับ แล้วก็ท่านไกรสอนกองฉลาดนะครับ
ค่ะ
จะ
ค่ะ
ไปร่วมเดินกับนักวิ่งทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ระยะนี้เรามีทั้ง
บ๊ายบาย
นักวิ่งทั่วไปนะครับ ทั้งแขก VIP ลงไปสัมผัสความหนาวเย็นกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราปล่อยตัวตอนเวลานี้คือภาพถ่ายของเราก็จะสวยกว่าระยะอื่นด้วย
สวยมากนะคะ
เพราะว่าแสงมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แสงมาแล้ว
อันนี้ fun run 5 กิโลเมตรนี้ดูชิวๆมากเลย
ชิว
สบายๆ
ไม่เห็นมีใครรีบสักคนเลย
<laughs> ดูแบบเหมือนไม่วิ่งเลย ดูแบบเดินเดินเอานะ
เดี๋ยวโลสุดท้ายก็วิ่งก็ได้นะครับ
<laughs> อ่า เขาจะเข้าพร้อม 21 กิโลไหมคะ <laughs> 5 กิโลเมตรอยากเข้าพร้อม
คุณพี่
21 กิโล
มาเดินคุยงานกัน
<laughs> เดินชิวๆนะคะ
ปกติเวลาคุยงานเราต้องนัดไปทานข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ได้สุขภาพด้วยมาเดินคุยงานกันดีกว่า
ใช่ ทุกระยะเราจะได้เดินไปชมทัศนียภาพบนสะพานข้ามแม่น้ำโขงของเรานะคะ
แล้วระยะฟันรันเนี่ยจะ
โอเค พ่อแม่แม่ไม่โอเคแล้ว
เพิ่งดูซีรีส์เกาหลีมาเรื่องแบบนี้เลย
<laughs> โอเค ตอนนี้เห็นน้องๆตัวเล็กๆมาร่วมวิ่งกับเราด้วยนะคะ ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นระยะที่อบใช่อุณหภูมิหนาว
แล้วก็ ถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยเราจะครับแต่ว่าปีนี้ทางดีแล้วนะครับ ก็มีรถเข็นเด็กเนี่ยที่ผมเห็นด้วยสายตาเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า5
ค่ะ
คันนะ
ใช่